รักษาช้างตกคลอง Ep.2 หลังจากการรักษาผ่านไป 3 วัน หมอก็เดินทางกลับมาเอายาที่บ้าน เพราะว่ายาที่เตรียมไปหมดแล้ว โดยใช้เวลาเดินทางไปกลับกว่า 5 ชั่วโมงค่ะ เมื่อกลับมาถึงเหตุการณ์ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น คุณยายใบไผ่มีอาการท้องอืด ช่องท้องกลางขยายใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งสาเหตุก็เกิดจากคุณยายบาดเจ็บ ทำให้ไม่ค่อยกล้าขับถ่ายในช่วงนี้ ก็เลยท้องอืดตามมาค่ะ หมอรีบเตรียมยาเปิดเส้นให้ยาและน้ำเกลือ และให้กินยาขับลมแก้ท้องอืด แล้วก็ได้นำเลือดมาตรวจด้วย หมอให้พี่ผู้ช่วยช่วยวัดไข้คุณยาย ก็พบว่าอุณหภูมิร่างกายปกติค่ะ
ปกติค่ะ
คุณยายเริ่มมีอาการปวดท้องมากขึ้นเรื่อยๆ สังเกตได้จากอาการซึมและอ้าปากตลอดเวลา ตกค่ำพวกเราก่อไฟให้คุณยายเพื่อเพิ่มความอบอุ่นของร่างกาย และเฝ้าดูอาการอย่างใกล้ชิด สังเกตเห็นว่าตอนนี้ช่องท้องของคุณยายกางขึ้นเรื่อยๆ จนทำให้คุณยายอึดอัด หมอถอดสายน้ำเกลือเพื่อที่จะให้คุณยายออกไปเดิน เพื่อให้ได้ขับลมออกมาได้บ้าง แต่คุณยายก็มีอาการหอบเหนื่อยอย่างเห็นได้ชัดค่ะ เนื่องจากท้องอืดมาก คืนนี้ก็เลยต้องให้กินยาขับลม แล้วก็ติดตามอาการตลอดทั้งคืนค่ะ เช้าวันที่ 5 อาการก็ยังไม่สู้ดีนัก คุณยายมีอาการซึม ไม่กินอะไรเลย และช่องท้องก็ยังกางขยายใหญ่ หมอยังคงเปิดเส้นให้น้ำเกลือเหมือนทุกวัน เพราะว่าผลเลือดของคุณยายไม่สู้ดีนัก ยังมีค่าการอักเสบของกล้ามเนื้อที่สูงอยู่ และมีแนวโน้มว่าจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ หมอช่วยล้วงกระตุ้นลำไส้ให้กับคุณยาย พยายามดึงอุจจาระออกมาให้ได้มากที่สุด พยายามตรวจเลือดกันทุกวัน แต่ผลเลือดยังอยู่ในขั้นวิกฤต ช่วงบ่ายหมอล้างแผลให้คุณยาย สังเกตเห็นว่าใบหน้าของคุณยายเริ่มบวมขึ้น แผลที่เกิดจากการดิ้นเพื่อเอาชีวิตรอด ตอนนี้เริ่มเกิดเป็นหนังตายแล้วก็หลุดออก ทำให้เห็นเนื้อเยื่อแดงๆข้างในค่ะ นอกจากนั้นบริเวณขาด้านขวาของคุณยายก็ยังมีอาการบวมและเดินเจ็บอยู่ค่ะ ฝนก็ยังตกไม่พักจนถึงค่ำ แต่โชคดีที่ว่าอาการท้องอืดของคุณยายดีขึ้นมากๆแล้วค่ะ ช่วงดึกฝนไม่ค่อยตก ก็เลยพาคุณยายมามัดที่หลักด้านนอกค่ะ เพื่อให้คุณยายไม่เครียด เช้าวันที่ 6 ในที่สุดฟ้าฝนก็เป็นใจสักที คุณยายได้ออกมาเดินเล่นในตอนเช้า ทำให้ดูสดใสขึ้นมากค่ะ หมอยังคงเปิดเส้นให้น้ำเกลือเหมือนเดิม ตอนนี้คุณยายเริ่มมีอาการบวมน้ำ เนื่องจากไตทำงานได้ไม่ค่อยดี ทำให้การเปิดเส้นยากลำบากมากๆค่ะ การทำงานของไตที่ไม่ปกติ ทำให้ใบหน้าและใต้คางของคุณยายบวม หมอเปลี่ยนยาลดอักเสบเป็นยากินให้ เพื่อจะให้กินติดต่อได้หลายวันค่ะ นี่คือขวดน้ำเกลือทั้งหมดตลอด 6 วัน 5 คืนที่ผ่านมา ซึ่งมีปริมาณมากกว่า 300 ขวดค่ะ หมอได้นำเลือดของคุณยายไปตรวจ ผลก็ปรากฏว่าเลือดของคุณยายยังไม่ดีขึ้นเลยค่ะ และมีแนวโน้มจะแย่ลงด้วย การรักษายังคงดำเนินไปจนถึงวันที่ 9
เดี๋ยวนี้เราจะไป ซื้อยาแล้วก็น้ำเกลือเพิ่มให้ช้าง
การรักษาครั้งนี้ใช้ยาและน้ำเกลือเยอะมากๆ หมอต้องออกไปซื้อน้ำเกลือในตัวเมืองสุราษฎร์เพื่อมารักษาคุณยายต่อค่ะ ซึ่งเงินที่ใช้ซื้อยาและน้ำเกลือ เป็นเงินที่ได้จากการจำหน่ายสินค้าช่วยช้าง ที่ทุกคนช่วยกันอุดหนุนนั่นเองค่ะ ต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่ทำให้หมอได้นำเงินมาช่วยคุณยายใบไผ่ในครั้งนี้ และหมอก็ได้ซื้ออุปกรณ์ในการตรวจฉี่ด้วย เพื่อประเมินการทำงานของไตจากฉี่ค่ะ
แผ่นตรวจฉี่ช้างค่ะ ให้ทายว่ากล่องละเท่าไหร่
500
กล่องละ 1,000 บาท
น้ำเกลือเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับเคสนี้ ทุกคนจำเคสของพายสมคิดได้ไหมคะ เขามีค่าการอักเสบของกล้ามเนื้อที่สูง ทำให้เกิดภาวะไตวาย เช่นเดียวกับของคุณยายใบไผ่ ซึ่งหมอก็กลัวว่าจะเกิดเหตุการณ์นั้นกับคุณยายใบไผ่อีกค่ะ หมอเลยต้องให้น้ำเกลืออย่างต่อเนื่องเลย ตกบ่ายมาก็ล้างแผลให้คุณยายเหมือนเดิม สังเกตเห็นว่าหนังตายหลุดออกไปเยอะ ทำให้แผลมีลักษณะที่เป็นเนื้อแดงๆเกิดขึ้น การรักษาในวันที่ 9 ยังคงดำเนินไปจนถึงดึก ฉี่ครั้งแรกของคุณยายสีไม่โอเคเลย แต่เมื่อให้น้ำเกลือไปเรื่อยๆฉี่ก็ใสขึ้นค่ะ หวังว่าเราจะกอบกู้การทำงานของไตของคุณยายได้นะ และวันที่ 10 ก็เริ่มขึ้น หมอยังคงนำเลือดไปตรวจอย่างต่อเนื่อง หวังว่าจะมีสักครั้งหนึ่งที่ผลเลือดของคุณยายจะดีขึ้น
ส่งเลือดกัน
หมอไปส่งเลือดท่ามกลางสายฝนที่ตกหนัก และแล้วฟ้าฝนก็เป็นใจค่ะ ผลเลือดของคุณยายดีขึ้นมาแล้ว ค่าการอักเสบของกล้ามเนื้อลดลง จากการให้ยาและน้ำเกลืออย่างต่อเนื่องตลอด 10 วันที่ผ่านมา วันนี้ก็เลยทำให้หมอเริ่มมีรอยยิ้มแล้วค่ะ หมอกลับมาขนยาและน้ำเกลือที่บ้าน เพื่อที่จะรักษาคุณยายต่อ เพราะถึงแม้ผลเลือดจะดีขึ้น แต่ก็ยังไม่ปกติค่ะ 11 วันแล้วนะคุณยาย ไม่สู้ก็ต้องสู้แหละ เพราะว่าหมอก็สู้มากๆแล้วนะ และเรื่องที่น่าดีใจวันนี้คุณยายยอมกินน้ำแล้วค่ะ จากที่ไม่กินน้ำเลย ทำให้ต้องเติมน้ำเกลือกันเยอะมากๆ แผลที่บริเวณใบหน้าดูดีขึ้น หนังตายเริ่มหลุดออกเกือบหมด แผลก็ไม่บวมแล้วค่ะ คุณยายก็ไม่ได้รู้สึกเจ็บมากแล้ว เพราะว่าเวลาทำแผลนี่ก็คือยืนนิ่งเลย ทุกคนจับตาดูนะคะ มีแรงถึงขั้นสะบัดหูมาตีหมอแล้วเนี่ย และคืนนี้ก็ยังดึกเหมือนเดิมนะคะ นอนน้อยแต่ก็นอนนะ การรักษายังคงดำเนินต่อไปจนถึงวันที่ 13 การเดินของคุณยายดีขึ้น ลงน้ำหนักขาได้ดีจากที่วันแรกคือลงแทบไม่ได้เลย แถมพี่ควานบอกว่าวันนี้ยังวิ่งซุกซนได้แล้วอีกด้วย เนื่องด้วยค่าการอักเสบของกล้ามเนื้อและค่าไตยังอยู่ในเกณฑ์ที่ไม่ปกติ ก็เลยยังคงต้องให้น้ำเกลือและยากันอย่างต่อเนื่องเลยค่ะ จากผลเลือดของคุณยายใบไผ่มีแนวโน้มจะดีขึ้นเรื่อยๆ คุณยายพ้นขีดอันตรายแล้วค่ะ กว่าจะพูดคำนี้ได้น้ำตาแทบจะไหล 13 วันแล้วนะยาย ซึ่งหมอก็คิดว่าหลังจากนี้หมอจะหยุดให้ยาแล้วก็น้ำเกลือคุณยายแล้วค่ะ เพราะว่าคุณยายเนี่ยกินอาหารได้เก่ง กินน้ำได้ดีแล้ว ร่างกายก็จะฟื้นฟูตัวเองขึ้นเรื่อยๆ ไหนก็อ่ะกินโชว์สักหน่อย เผลอแป๊บเดียวน้ำเกลือกองโตอีกแล้ว การรักษาช้างตกคลอง 13 วัน 12 คืนในครั้งนี้ ใช้น้ำเกลือไปกว่า 700 ขวดค่ะ ซึ่งถ้าทุกคนไม่ช่วยอุดหนุนสินค้าช่วยช้างเนี่ย หมอก็ไม่รู้ว่าจะไปเอาเงินมาจากไหน ก็ได้แจกเสื้อ แจกน้ำพริกให้กับพี่ควานด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยที่ช่วยเฝ้าช้างกันมา ท่านไหนที่ต้องการสนับสนุน แต่ไม่สะดวกรับสินค้า ก็สามารถส่งต่อให้พี่ควานได้เลยนะ ซึ่งหลังจากนั้นผ่านไป 3 วัน พี่ควานก็บอกว่าคุณยายอาการปกติดีค่ะ เป็นคุณยายคนเดิมแล้ว หมอก็เลยอยากจะไปเก็บเลือดคุณยายเนี่ยมาตรวจอีกรอบเพื่อความมั่นใจ แล้วก็เตรียมยาไปด้วยเผื่อคุณยายยังไม่ปกติ
วันนี้เรากลับมาเก็บเลือด ของพังใบไผ่ไปตรวจอีกรอบนะคะ เพื่อความมั่นใจว่าคุณยายใบไผ่จะปลอดภัยแล้ว 100%
สรุปก็คือผลเลือดของคุณยายอยู่ในเกณฑ์ที่ปกติดีนะคะ หายห่วงแล้วแหละ เป็นเคสที่ลุ้นและการรักษายาวนานมากๆ หมอบอกคุณยายทุกวันเลยค่ะ ขอให้อดทนเพราะหมอจะไม่ทิ้งไปไหน หมอก็ดีใจนะ ที่วันนี้คุณยายก็ไม่ทิ้งหมอ แล้ววันนี้หมอก็ได้ดูข่าว ช้างจมน้ำที่เชียงใหม่ รู้สึกหดหู่ใจมากๆเลยค่ะ เพราะคุณยายใบไผ่อะก็เป็นแบบนั้นเหมือนกัน แต่ดีที่ช่วยไว้ได้ทัน หลังจากนี้หมอขอให้คุณยายใบไผ่สุขภาพแข็งแรง อยู่กับลูกหลานไปนานๆนะคะ ดีใจที่ได้ช่วยเหลือค่ะ